หวานเปรี้ยว นัวแซ่บ อื้อหือ น้ำยำเข้มข้นมาก กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มา มื้อนี้สิพามากินอันยำปูม้ากุ้งสดพี่น้อง มาแซ่บๆ ใส่บักม่วงเบิ่ง น้ำยำแบบเข้มข้นพี่น้องเบิ่ง มา ซดน้ำยำเทื่อแรกพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ นำกัน นัวนัว หวานเปรี้ยว นัวแซ่บ อื้อหือ น้ำยำเข้มข้นมาก เบิ่ง ปูฉ่ำๆ เนื้อปูฉ่ำมาก อื้อหือ อื้อหือ กระดองปูบ่มีอันนี้ต่อย <laughs> กระดองมันบ่มีเนื้อแล้ว มันหลุด แซ่บพี่น้อง กุ้ง ซดน้ำยำ น้ำยำปูเข้มข้นมาก สุดยอด อร่อยมาก กุ้ง กุ้งตัวน้อยมาก ปูม้า เนื้อฉ่ำๆ อร่อยมาก เนื้อหมู อร่อย มันปู ใส่น้ำลงไป มา อร่อยมาก ฉ่ำ แตงกวา ถั่วพู